สวัสดีครับ พบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ Overview Extra ทางเพจ Voice TV Overview YouTube Voice TV Website voicetv.co.th และโทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างๆนะครับ โดยเฉพาะช่อง 51 นะครับ ที่ทางแกรมมี่นะครับ เมื่อก่อนเราเป็นช่อง 49 ตอนนี้ย้ายมาเป็น ช่อง 51 เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สถานการณ์การเยียวยาประชาชนรวมทั้งสถานการณ์ทางการเมือง ซึ่งพัวพันกับการบริหารการจัดการไวรัสโควิด เป็นเรื่องที่ปกคลุมประเทศไทยรวมทั้งเป็นเรื่องซึ่งน่าจะเป็นประเด็นใหญ่ของประเทศไทยต่อไปตลอดสัปดาห์หน้านะครับ ทั้งหมดนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่คนไทยต้องรับรู้คนไทยต้องหาทางคิดหาทางแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ เรื่องสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด ตอนนี้ต้องถือว่าสถานการณ์ในประเทศไทยเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ ตรงกันข้ามกับความรู้สึกของประชาชนจำนวนมากที่เคยมีขึ้นในช่วงเดือนกุมภานะครับ หรือว่าแม้กระทั่งต้นเดือนมีนาคม ซึ่งกังวลกันว่าพอถึงเมษายนนั้นไทยจะเผชิญการระบาดอย่างกว้างขวาง ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ทางหมอบางกลุ่มมีการประเมินไว้นะครับ ในช่วงแรกหมอบางคนประเมินว่าไทยจะติดเชื้อทั้งสิ้นทั้งประเทศถึง 350,000 คน แต่ว่าหลังจากนั้นก็ถูกตั้งคำถามว่าเป็นการประเมินที่มีฐานของการใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ หรือว่าความรู้ทางระบาดวิทยารองรับมากแค่ไหนนะครับ ณ เวลานี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อของประเทศไทยนะครับไม่ได้สูงอย่างที่มีการประเมินกันนะครับ จนถึงตอนนี้กำลังจะเข้าสงกรานต์เรายังไม่ถึง 3,000 ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าหลายคนคาดการณ์ต่อให้หลายคนจะกระแนะกระแหนว่าเรามีผู้ติดเชื้อต่ำเพราะตรวจน้อยก็ตามนะครับ แต่ว่าในบางพื้นที่ที่มีการตรวจเยอะ ก็ไม่ได้แปลว่าจะพบผู้ติดเชื้อเยอะนะครับ ตัวอย่างเช่นที่ภูเก็ตซึ่งมีการปิดเมืองไปแล้ว แล้วกำลังจะมีการสแกนทุกจุดของเมืองอย่างเช่นที่ป่าตองอย่างกระทูอย่างละเอียดนั้น ก็มีการตรวจ เชิงรุกนะครับ ทั้งตำบลวันละ 800 คน แต่ก็พบผู้ติดเชื้อแค่ประมาณ 4 คน 5 คนเท่านั้น เพราะว่าการระบาดนะครับหรือว่าการตรวจน้อยกับการติดเชื้อมากไม่ได้เป็นเรื่องเดียวกันทุกกรณีเราตรวจน้อยจริงนะครับเราอาจจะพบผู้ติดเชื้อน้อยไม่หมดแต่ไม่ได้แปลว่าการไม่ตรวจทั้งหมดแปลว่ามีผู้ติดเชื้อซ่อนอยู่มากมายมหาศาลอย่างที่มีการประเมินกันนะครับสถานการณ์ในวันนี้เป็นยังไงนะครับสถานการณ์ในวันนี้ต้องถือว่าประเทศไทยได้เข้าสู่ภาวะที่หลายคนอาจจะไม่สังเกตนะครับว่าเราเป็นสัปดาห์ที่มีผู้ติดเชื้อเกือบจะต่ำที่สุดในรอบเดือนตลอดเดือนนี้แล้วนะครับย้อนหลังไปในรอบ1เดือนที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์แรกย้อนหลังกลับไป1เดือนเนี่ยนะครับคือตั้งแต่15มีนาถึง21มีนานั้นเรามีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น329นะครับหลังจากนั้นในสัปดาห์ถัดมา 22-28 เรามีผู้ติดเชื้อ834นะครับหลังจากนั้น 29-4 เมษายนผู้ติดเชื้อของเราพุ่งไปเป็น822แต่พอถึง5เมษายนถึง11เมษายนนะครับผู้ติดเชื้อของเราอยู่ที่451เพราะฉะนั้นจากสูงสุดที่22มีนาจนถึง5เมษายนนั้นเราพบผู้ติดเชื้อต่ำลงเกือบ1เท่าตัวซึ่งนั่นถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของประเทศไทยนะครับแล้วน่าจับตาว่าหากเราผ่านสงกรานต์ไปผู้ติดเชื้อไม่เยอะการระบาดไม่เกิดสงกรานต์เป็น เทศกาลนะครับที่คนไทยหรือหมอประเมินว่าจะเกิดการระบาดค่อนข้างมากในประเทศไทยนะครับคล้ายๆกับอู่ฮั่นของจีนในช่วงตรุษจีนเมื่อเราผ่านสงกรานต์ไปได้แล้วคงอัตราการค้นพบผู้ติดเชื้อได้ขนาดนี้นะครับโอกาสที่ประเทศไทยจะฝ่าวิกฤตโควิดน่าจะมีอยู่สูงและมีอยู่มากนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยตรวจน้อยเกินไปเลยเจอติดเชื้อน้อยแต่ตัวเลขตายของเราก็ไม่ได้เยอะนะครับถ้ามันมีการติดเชื้อเยอะบางคนเชื่อว่ามีการปกปิดตัวเลขแต่ถ้าติดเชื้อเยอะปกปิดตัวเลขคนตายต้องเยอะคนตายของเราก็ไม่ได้เยอะอัตราการตายจากโควิดหรือโรคอื่นๆไม่ได้มีนัยยะสำคัญของการเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกตินะครับมีคนตั้งคำถามเยอะว่า สถานการณ์การระบาดของไวรัสของเราจะสิ้นสุดที่ไหนนะครับผมลองย้อนดูแบบแผนการติดเชื้อนะครับของประเทศไทยเทียบเคียงกับสถานการณ์การระบาดของไวรัสในประเทศอื่นๆซึ่งผ่านมาก่อนประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีการระบาดเยอะไม่ว่าจะเป็นสเปนอิตาลีนะครับสหรัฐอเมริกาหรือว่าฝรั่งเศสหรือว่าจีนนะครับข้อที่น่าสังเกตก็คือวิธีการระบาดของไวรัสหรือการระยะเวลาในการระบาดของไวรัสนั้นจากช่วงแรกๆที่มีการค้นพบผู้ติดไวรัสคนที่ 1 จนถึงจุดที่มีการระบาดสูงสุดของไวรัสแต่ละประเทศนั้นมันมักจะกินเวลาประมาณ 20-30 วันนะครับก็คือประมาณ 3 สัปดาห์ถึง 4 สัปดาห์นะครับตัวอย่างเช่น สเปนนะครับหรืออิตาลีค้นพบผู้ติดเชื้อรายแรกๆประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับพอถึง 25 มีนาคมนะครับในกรณีสเปนก็มีการค้นพบผู้ติดเชื้อสูงสุดประมาณวันที่ 25 มีนาคมนะครับอิตาลีก็คล้ายๆกันนะครับค้นพบผู้ติดเชื้อรายแรกประมาณกลางกุมภาพันธ์นะครับพอมาถึง 20 มีนาคมก็ค้นพบผู้ติดเชื้อสูงสุดที่อิตาลีเหมือนกันนะครับถ้าไปดูการระบาดของฝรั่งเศสของ อเมริกาก็จะคล้ายๆกันก็คือณวันที่พบผู้ป่วยหมายเลข0หรือผู้ป่วย patient zero number zero เนี่ยนะครับจนถึงวันที่พบผู้ติดเชื้อสูงสุดมันมักจะกินระยะเวลาประมาณ3 สัปดาห์ถึง 4 สัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นในประเทศไทยเราค้นพบผู้ติดเชื้อรายแรกๆเนี่ยประมาณปลายมกราคมนะครับหรือว่าต้นกุมภาพันธ์นะครับซึ่งเป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับแล้วก็มาพบผู้ติดเชื้อที่เป็นคนในประเทศไทยเองหนักๆก็จากกลุ่มสนามมวยในวันที่ 6 มีนาคมถ้าเชื้อไวรัสแบบที่ติดกันในฝรั่งเศสในสเปนในอิตาลีเป็นเชื้อเดียวกับที่แพร่ระบาดในไทยนั้นก็แปลว่าประเทศไทยก็มีโอกาสจะเจอผู้ติดเชื้อสูงสุดนะครับก็ประมาณช่วงปลายเดือนมีนาจนถึงต้นเมษายนซึ่งก็คือช่วงที่เรากำลังอยู่ในเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นจริงถ้าไวรัสไทยเป็นไวรัสตัวเดียวกับที่พบในประเทศอื่นทั่วโลกซึ่งในงานทางการแพทย์ทุกคนก็ยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นยังไม่มีใครมีหลักฐานว่าไวรัสไทยเป็นไวรัสพิสดารซึ่งแปลงร่างมาจากไวรัสอิตาลีซึ่งกลายพันธุ์มาจากไวรัสจีนนะครับยังไม่มีหลักฐานการแพทย์ยืนยันก็มีความเป็นไปได้อย่างสูงว่าคนไทยอาจจะเจอข่าวดีนะครับนั่นก็คือเรา ประสบความสำเร็จในการควบคุมการระบาดของไวรัสนะครับต่อให้เราจะเป็นประเทศซึ่งมีการตรวจไม่ได้ตรวจแบบตรวจเชิงรุกแต่ตรวจเชิงตั้งรับนั่นก็คือให้ผู้ป่วยมาหาหมอก็ตามนะครับแต่ว่าการระบาดของเรานะครับอาจจะเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อนั่นก็คือถ้าดูเส้นทางของการระบาดของไวรัสนั้นแต่ละประเทศมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการพีคของไวรัสนะครับในช่วงที่ไวรัสตั้งชันจากผู้ป่วยหมายเลข0ไปจนถึงผู้ป่วยสูงสุดนะครับหลังจากนั้นสถานการณ์การระบาดมันจะนิ่งๆเหมือนเป็นที่ราบแล้วก็จะค่อยๆลดลงในระยะเวลาที่ยาวนานนะครับถ้าเป็นแบบนี้เป็นไปได้ว่าสงกรานต์นี้เราอาจจะเห็นการระบาดสูงสุดของไวรัสแล้วหลังจากนั้นเราจะค่อยๆเห็นการลดลงของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศไทยหรืออาจจะเป็นไปได้มากกว่านั้นก็คือว่าจริงๆการติดเชื้อสูงสุดของเรานั้นมันอาจจะผ่านไปตั้งแต่ประมาณวันที่ 20 มีนากว่าๆแล้วก็เป็นได้นะครับยังไม่มีใครรู้จนกว่าสถานการณ์การระบาดจะสิ้นสุดลงแต่ว่าท่ามกลางความไม่รู้ทั้งหมดนั้นเป็นสัญญาณที่ดีของประเทศไทยเองนะครับความกังวลของคนไทยเรื่องตรวจเชื้อน้อยกลายเลยพบผู้ติดเชื้อน้อยนั้นอาจจะไม่ได้แปลว่าตรวจเชื้อมากจะพบผู้ติดเชื้อมากก็ได้เป็นคนละเรื่องกันนะครับตรวจเชื้อน้อยพบผู้ติดเชื้อน้อยจริงแต่ตรวจเชื้อมากแปลว่าติดเชื้อกันทั้งประเทศหรือเปล่าไม่แน่คนละเรื่องกันนะครับดูอัตราการเสียชีวิตนะครับอัตราการตายของโควิดในประเทศไทยเทียบเคียงกับอาเซียนนะครับเรามีผู้ติดเชื้อมากเป็นอันดับ 4 นะครับเทียบกับมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะครับมาเลเซียมีอยู่ประมาณ 4,300 4,400 4,500 ของไทยอยู่ที่ประมาณ 2,500 นะครับ ตัวเลขคนตายนะครับอินโดนีเซียสูงที่สุดประมาณ300 กว่าๆถัดมาเป็นฟิลิปปินส์ต่ำกว่านั้นเป็นมาเลเซียถัดจากนั้นเป็นประเทศไทยเพราะฉะนั้นสัญญาณของประเทศไทยถือว่าดีตรงกันข้ามกับความรู้สึกของประชาชนประเทศไทยมีกลไก 3-4 อย่างนะครับซึ่งหลายประเทศไม่มีแล้วกลายเป็นกลไกสำคัญในการสกัดการระบาดของไวรัสนะครับความเข้าใจว่าไวรัสจะพิชิตได้ด้วยหมอและแค่พยาบาลนั้นอาจจะไม่พอเพราะว่านั่นเป็นการพิชิตในเวลาที่มันเข้าสู่กระบวนการรักษาพยาบาลแล้วแต่ว่ากระบวนการค้นพบผู้ติดเชื้อต่อให้เราไม่มีการตรวจอย่างกว้างขวางแต่เรามีกระบวนการสแกนชุมชนด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมนะครับหมออนามัยหมอชุมชนหรือแม้กระทั่งในเวลานี้กำนันผู้ใหญ่บ้านก็เป็นกลไกสำคัญในการสแกนผู้ติดเชื้อหรือผู้ที่เคลื่อนย้ายข้ามถิ่นเพราะฉะนั้นประเทศไทยมีจุดอ่อนเรื่องการไม่ตรวจเชิงรุกแต่จุดอ่อนนั้นได้รับการแก้ไขด้วยการมีกลไกซึ่งประเทศอื่นไม่มีนั่นคือการมีบุคลากรสาธารณสุขนอกโรงพยาบาลอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาสาสมัครป้องกันสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมหรือหมออนามัยหรือหมอชุมชนหรือแม้กระทั่งกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งณเวลานี้ก็ทำหน้าที่ในด้านสาธารณสุขด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เป็นกลไกพิเศษของประเทศไทยซึ่งอาจจะ ทำให้เรายุติการระบาดของไวรัสได้นะครับเร็วและไม่น่ากังวลอย่างที่หลายคนเคยกังวลกันว่าเราจะติดกัน 350,000 นะครับนั่นเป็นตัวเลขซึ่งอาจจะทำให้คนตื่นตระหนกแต่ไม่ตรงกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ